สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การทำอีบุ๊กไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำปกอีบุ๊กกันในมือถือนะคะ โดยการใช้แอป canva นะคะ อันดับแรกไปที่ Play Store เลยนะคะ แล้วก็โหลดแอป canva ตัวนี้นะคะ เมื่อโหลดมาแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปดูในตัวแอปนะคะ เราก็จะเห็นแม่แบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าปก Facebook นะคะ โซเชียลมีเดียต่างๆ ทำโปสเตอร์ใบปลิวบัตรเชิญ หรือบัตรอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แบนเนอร์บล็อกก็มีนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกไปที่ปกหนังสือนะคะ แม่แบบของปกหนังสือนะคะ เขาจะมีแม่แบบเยอะแยะให้มากมายเลย เราก็จะลองเอาปกแม่แบบที่เราชอบนะคะ เลือกตัวที่เป็นฟรีนะคะ เอาตัวนี้นะคะ เมื่อเราได้แม่แบบที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็คลิกที่แก้ไขนะคะ แล้วเราคลิกตรงไหนนะคะ คือส่วนนั้นก็จะขึ้นกรอบในส่วนที่เราต้องการแก้ไขให้เราเลยนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือนะคะ เราก็คลิกในส่วนที่เราต้องการแก้ไขแล้วก็พิมพ์ตัวใหม่ลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของรูปภาพก็แก้ไขได้นะคะ เราให้เราลองไปแตะดูตรงส่วนที่เราต้องการจะเอาออกนะคะ ก็จะขึ้นกรอบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลบแล้วก็เพิ่มใหม่ได้นะคะ สามารถย่อขยายเลื่อนได้นะคะ ในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นชื่อของผู้เขียนนะคะ หน้าปกหนังสือควรจะมีชื่อของผู้เขียนชัดเจนนะคะ รูปภาพถ้าเราไม่ต้องการเราก็คลิกให้เกิดกรอบนะคะ แล้วก็กดตัวถังขยะด้านบนนะคะ ก็ลบทิ้งไปได้เลยนะคะ เราจะสามารถลบหรือเพิ่มเติมได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นการทำปกแบบคนใจร้อนนะคะ ใช้แบบรูปรูปแบบที่เขามีให้เราเลย เราไม่เปลี่ยนอะไรนะคะ ถ้าเราชอบอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ปรับ ปรับสี ปรับรูปภาพก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดกดบันทึกในส่วนของที่เป็นลูกศรด้านบนนะคะ เราก็จะได้ปกหนังสือด้านหน้า สำหรับปกกลางนะคะ ก็ทำง่ายๆ เพียงแค่ใช้รูปภาพเดิมนะคะ ลบตัวหนังสือออกนะคะ อาจจะจัดรูปแบบให้คล้ายกับปกด้านหน้านะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดการเซฟนะคะ ไปไว้ที่แกลเลอรี่รูปภาพนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ทำอีบุ๊กกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Diary ดี ไอ วาย ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ